คุณผู้ชมคะช่วงท้ายปีแบบนี้จะเดินทางทั้งรถทั้งเรือต้องระมัดระวังนะคะใครจะไปคิดเนาะช่วงเช้าที่ผ่านมา
อืม
อยู่ๆเรือขนส่งที่ขนส่งแล้วก็บรรทุกไอ้
เป็นถ่านหิน
ถ่านหินปรากฏว่ามันหนักอยู่แล้วนะคะมันจะยาวๆอยู่ๆค่ะมันเสียการทรงตัวแล้วช่วงท้ายของมันสะบัดเข้าไปชนกับเรือท่องเที่ยวที่เขาจอดเอาไว้ทั้งหมดห้าลำปรากฏว่าเรือท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นจมด้วยค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
อืม ครับ
เห็นไหมคะเนี่ย
มันเบียดเข้ามาอย่างนี้เลย
เรือด้านเออเป็นกาบเรือจะเห็นว่าตรงที่วงไว้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะคือชนไปทั้งหมดนี้ห้าลำ
โอ้โห
บริเวณที่ว่าคือสะพานกรุงเทพแขวงบางคอแหลมเขตบางคอแหลมกรุงเทพเจ้าหน้าที่นะคะทั้งตำรวจน้ำทั้งฝั่งของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเองก็มีการประสานไปยังจุดที่เกิดเหตุโดยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้อุ๊ยโชคดีนะไม่ชนตรงสะพานนี่เนาะ
โอ
เออ
เออเนี่ย
้ย
เกือบไปนะ
มันไหลไปเนี่ยชนแล้วไปกระแทกกันนะคะคือมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเป็นผู้หญิงหนึ่งคนแต่ว่ามันมีเรือที่จมลงไปด้วยหนึ่งลำที่ชนน่ะ
ใกล้มากเลยอ่ะ ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องไปสอบถามทางด้านของคุณลุงธงชัยอายุหกสิบปีแล้วนะคะเป็นคนขับเรือเล่าแบบนี้บอกว่าก็ขับเรือบรรทุกถ่านหินมาเนี่ยแหละกำลังจะมุ่งหน้าไปพระนครศรีอยุธยาแต่ทีเนี้ยกระแสน้ำมันเชี่ยวแรงปกติเนี่ยควบคุมเรือได้นะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเรือนำเที่ยวมันเยอะมากๆมันก็บังคับยากจริงๆฟังเสียงคุณลุงธงชัยค่ะ
แต่คุณลุงก็ยืนยันว่าคืออุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเออผมจะทำยังไงอะเชือกมันขาดอะ
ไม่มี อ่า
ผมก็ทนพวงไม่ได้ให้ทำทำยังไงอะ
อืมอืมมันมัน
แล้วผมจะไปโทษเชือกไปโทษฝรั่งเชือกมันก็ใหม่
อืม
แต่มันขาด
ครับ
แต่ให้ทำยังไงอะ
เหนือการควบคุมของเราแล้ว
อ่ามันเกินความสามารถของเรา
อืม ไม่ไม่ไม่มีการดื่มสุราไม่มีการเมาอะไรเนาะ
มีครับ
อ่า
อย่าบอกไม่มีไม่ได้
เอา
แต่ว่าจอดเรือผมกิน
อ๋อ
เนี่ยผมกำลังจะโดนเป่าอยู่เนี่ย
อ๋อถ้าจอดอะกินแต่ถ้าขับไม่กินเนาะ
อ่าแล้วก็ผมก็โดนเป่ามาตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วเราขึ้นไหม
ก็ผมเป่าตั้งแต่เรือผมก็ให้เจ้านายเขาดูว่าอ่าผมบริสุทธิ์นะแต่ทางนี้เขาไม่เชื่อเขาจะเป่าผมอีกอ่ะไม่เป็นไรดิ
อืม อ่าแล้วแล้วตอนนี้คุณลุงมีแอลกอฮอล์ไหม
ไม่มีครับ
ที่เป่าตามท่าเรือไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋อโอเค ก็บริโอเคเคลียร์
อืมคุณลุงธงชัยบอกว่ามีดื่มบ้างเล็กน้อยแต่ว่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วไม่เกินกว่าที่กำหนดนะคะแต่
เออ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปดูสภาพความเสียหายของเรือเนี่ยคุณผู้ชมคือถ้าไปดูนะด้านในอ่ะเห็นบอกว่า กระจกเนี่ยเห็นไหม
โอ้โฮ
ร้าวเลยอ่ะ
อันนี้คือเป็นเรือท่องเที่ยวแล้วคือโชคโชคดีนะเดชะบุญ
เออ นี่ ๆ ๆเห็นไหม
โอ้โห
ที่ที่เขาจอดไว้เฉยๆเนี่ยข้างข้างเรืออีกอันนึงฉีกเลยนะ
ครับ
อันนั้นเป็นรูแบบฉีกทางยาวเลยแล้วก็มีอีกลำหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเป็นเรือลำเล็กๆเนาะ
อ้อ ค่ะ
มันจมลงไปข้างใต้เลยอะค่ะสภาพความเสียหายนี้คือตอนแรกที่เราดูจากข้างนอกมันเหมือนจะไม่แรงนะแต่
ค่ะ
อืม
ใกล้ๆถ้าของจริงเนี่ยคือมันแรงมากเนี่ยเห็นไหม
อาบาลง อืม
จมลงไป
โอ้โฮ นี่จังหวะจม
อืม
อันนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นสปีดโบ๊ท
เรือทั้งลำเลยอะ
ค่ะ
เจ้านายบอกไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเจ้านายให้กำลังใจด้วยยังมีกำลังใจดีอยู่นะคะความเสียหายก็น่าจะว่ากันไปเพราะว่ายังไงก็ยืนยันเขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้เมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย